มองมานานคนสวยต้องมองมานาน
สบายดีพี่น้องมาพอกันแล้วก็สองจิวบานาเด้อจ้า
เอา
มื้อนี้ กินหมูกระทะอยู่ทงหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่เทียงนาหน่อยเฮาเองจ้า
ที่นั่งปิ้งกบ
มาเด้อมากินหมูกระทะน้ำน้องวันใหม
ใหม่สบายดีปะลุงนะใหม่
่ วันใหม่สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลู
วันใหม่เห็นหยัง
ก
โทรศัพท์แม่คือเป็นเบอร์เบอร์
กินหมูกระทะ
เป็นมัวมัว
สัญญาณ
ในบ้านดินได้มันสัญญาณ
กินหมูกระทะ
อืมพี่น้อง
ได้เดี๋ยวบอกเขาแปลงหรอบอก
มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
เอาบ่ไหม
เทปไทยกินหมูกระทะเด้อเทปไทย <laughs> เทปไทยนอนนา <coughs> ตักแจ่วให้พ่อใหญ่ก่อน
ง่ายเลย
บไดิมีสับพายอยู่ในกล่องนะ
เฮ็ดไทยทำนะ
ไม่ได้แล้วก็เบิ่ง
อืมเราก็เบิ่ง เรียกเขาอ่ะ กินบอกเขา
มันเย็นจะกินได้หรือเปล่า
มันเย็นจะกินในบ่วงกับสอบนะลูก อืม
มักไปอันนั้นก็มีเด้อมักนาวก็มีเด้อ
ให้พ่อใหญ่ตักให้
แจ่วปรุงแจ่วนะ
มักงามเลย
อืม เดี๋ยวสอนจานกันไหม
ใช้แก้วเหรอ
เดี๋ยว มักนาวน้ำปลามาปรุงเองขั้นจางก็ได้ อืม นี่เขาปรุงให้
เฮ้ย
เอา คิมเบิ่งก่อนคันมันจางแล้วเอาอันนั้นมาใส่
ตักกินด้วย
กินได้ไหมลูก ยังเหาะมันก็ก่อน
เอาอีแม่คือบ่ขาวท้องผูก ไม่ใหญ่ มันจางก็เอานะใส่พอ
พอ
มาสิไปนั่งในนางแน่
พอบ่
แกง
นั่งในนางแน่แน่นาง กินได้ไหมลูก
มันเย็นแหละ
กินและบ่พัดลมผูก
ยืดยาว
เอออันนี้ขาวลูก เออเย็นและบ่ลูก
เย็นเลย
เย็นและบ่ ได้มาม่ากินมาม่า ป้าไม่ได้กินเด้อมาม่า เป็ดก็บอกกินไม่ไปเป็ดกินไม่มากิน
อืมแจ่วพี่น้อง
มีแต่บางน้อยกิน
หมูกระทะจ้า
อย่างน้อยจะกินผมมันอยากกินอีนางยับมาถูกปะ ยับไปทางพ่อใหญ่เลยไหมยับมาไป
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะเด้อวันนี้เด้อจ้า
ยับมาทางพ่อใหญ่พี่มันจะเห็นไปยับไป ไปยับไปผูดไป
ให้ลองหน่อยตักในตัวให้แม่
เออยับไปหาพ่อใหญ่พัดลมก็แห้งเย็นเลยยับมาพี่
โอ้เอาจานมา
อืม
ยับมาพี่แห้งเย็นยับไป นางบ่ได้เห็นได้แต่เขาบ่ยับไปยับไปมันเที่ยงพ่อใหญ่ผมจะเห็นเออนางลงกินบาดเนี่ยเห็นแล้วบ่ อะดี เอากินบาดเนี่ยอ่ะชดกิน ชดชดชดเออเห็นแล้วบาดเนี่ย อะดี
ย่างอะต้องใจเย็นๆ <laughs> มันเป็นสิได้กินง่ายๆพอป้าจะเอาลงเทิงแล้วบ่นี่
เอาไปดิกินสั่ง
บ่นะกระต่ายกิน
ถ้าก็ใส่ ต้องใจเย็นๆพี่น้องเอ้ยเอาน้ำมันคือเอาลงเบิดบาทเดียวจนบ่มีบอนใส่ซีด บ่ น้ำมันได้นี่นะนี่แต่น้ำมัน มันจะย่างกินน้ำมันบ่ นี่นะ
ขอบมัน
เพิ่นว่าเอาน้ำมันลงเบิด
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆหน่อยนาง
อย่าพ่อกินยาอย่าพ่ออย่ากินยา
นี่นะฮอตบ่เอาน้ำมันทาเพิ่น
ใจเย็นๆจังกิน
ฮอตบ่เอาน้ำมันทาอีกก่อน
กินได้ไหมขาวคือบ่กินข้าวขาวเอ้าขาวที่ขาว กินได้ไหมลูกสดกิน
มันเอาซุกแน่
ลูกจะกินข้าวไปสิได้
เอาเอาลงให้แม่ใหญ่
ก็บ่ได้ข้าวได้
ลวกเอา อันนั้นนะอันนี้ไผผัดเอามาย่างบ่ปลาได้อันนี้นะ
อืม
ลวกเอาปลา
พ่อมันจะเอาใส่
เปื่อยเบิด
ปลาไปเอาใส่ที่บ้าน
นี่นะอันนี้ก็ปลา
เออ
ปลาเอาใส่ลง
โอ้ย
โอ้ยไปเอาปลาใส่มันก็แลกเลย
มันก่อน
นี่นะติดหม้อเบิดบาทนี่
ได้เอาใส่
เจ้าเบย
อืม
โอ้ย
เอาปลาใส่มันก็แลกแล้ว
ปลาไผปฏิดาด
เห็นบ่อีนางเห็นจะบ่ ยังมานั่งน้าแม่มันจะเห็น
เอานมมาไหม
ฮะ
ปลาปฏิดาดมันก็เปื่อยไปแล้ว
นั่นกินนมยัง
เอาตัวไหน
กินนมอเมริกา
เอามีค่า
กินนมมันตีนบ่
เด้อพี่น้องเด้อกินหมูกระทะเด้ออยู่ไห่อยู่นา
อเมริกา
นั่งมานั่งน้าแม่มันจะเห็นไหม
เอาแม่ เบิ่งแม่เจ้าใส่ให้
มาพี่ลูก ไม่ มันบ่เห็นหรอกจะหันมา พี่นั่งนี่ เอาดึงลง
ไม่ยังไม่ใหญ่ซึ่งมันลายถูกไอ้ลายจานแต่บัดนี้
นั่งลง
จะเอาจานตัวได้บัดนี้
กินบาดนี่
มันจะกินแหละ
เอายัง
เห็นแล้วบาดเอา
เดี๋ยว
พัดล
ไม่ให้
ม
ปินมาผิดพัดลมน่ะเออปินมา ไอ้ใหม่มันจะเกาะคอนะกินบาดกินได้ไหมลูก กินได้ไหมเอ้านี่นมนี่เอ้า กินนี่ก็กินอ่ะ
ถึงบ่ไม่พัดลมน่ะ
เนื้อได้นี่ก่อน อันนี้นะลวกเอาปลาหมึก
ลวก
ย่างแล้วมันแห้งเขา
กินได้ไหมลูก เอาใหญ่บางนางใหม่ก็เห็นเขา เห็นอยู่หรอกค่ะเด็กเห็นแต่หนาแผ่ๆอยู่ เห็นบ่ลูก มันเด็กหนาน้อย
หนาแม่คือมานี่
นั่นแหละ
มาหน่อย
หนาน้อยแผ่
แม่นบ่
อืม
ๆหนาแผ่ๆอยู่
แม่ยัง แม่ยัง
มันไม่เอาให้ แม่ไปจัง อ่ะกินแบบนี้ กินลูกกินได้ไหม หน้าแพ้แว่คือมาเนาะ
มาไปแว่อยู่ให้มันใส่น้ำซุปนะ
เอ้ย พ่อใหญ่ก็ระวังก็อย่าบังเอาติ
บังนะใครจะได้บัง
มันก็มาเห็นค่ะ มันก็อยู่ไกลกันค่ะ
แม่แล้วมาลูก
เนี่ยเห็นอยู่เลยลูก
น้องแม่ยับไปอีกไปนั่งบ่
เห็นอยู่ดิ
มันจะเห็นนะหรือมั้งมาแล้วมั้ง มาบัด
เห็นเหรอ
นี่ว่าน้ำซุป
มาได้เห็นแล้วบัด
ไปร่ม
นี่ยับมานั่งนะแม่ไป
เห็นอีก
เออเห็นแล้วบัดเอ้า
ไอ้ว่าน้ำซุปนะ
อืม
แขนผู้ใหญ่บัง เห็นแล้วบ่ นางเห็นแล้ว เห็นแล้วบ่ลูก
มีแจ้ง <laughs>
พอมาเพาะกัน
แซ่บบ่วันใหม่วันใหม่กินยังสรุป
แซ่บค่ะ บอกไง
เอิ้นปลาลุงไว้มาเด้อปลาลุงเอ้ยกินหมูกระทะเด้อสิ
มาเด้อปลาลุงเอ้ยกินหมูกระทะเด้อ
อืม <laughs> แซ่บๆน้ำน้องวันใหม่เด้อจ้า
บักนาวก็แซ่บคือกัน
<laughs>
แต่หมดทุกอย่าง
แซ่บๆน้องวันใหม่เด้อจ้า
นี่เด้อ
นี่เป็นตาแซ่บพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้
เออ
กินน้ำน้องวันใหม่เด้อ
อจ้าเด้อ
กินน้ำนั่งวันไหนเด้อนี่นี่นี่
<laughs>
อืม
นั่งวีต้มช่ำ เห็นมันยังเห็นอยู่
อืมกินตัวนี้นะกิน
สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แนวหมักเราเด้พ่อใหญ่โอ
<laughs>
พักนะยังหลายอยู่
มันอย่างว่านเข้าแหน่มื้ออื่นมันมีเวลาสองมื้อมันมันน่าเต็มๆเลย
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
กันเด้อ
ซีนดาดพี่น้องหมูกระทะ <laughs>
มันไปเลยโอ้ยเพื่อสิได้มาเด้เบิดเกือบ
ว่า
ใครก็ดอก
เบิดมื้อ
คนลาวเขาเอิ้นซีนดาดพี่น้องเอ้ยเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
บอกนั่นเลยบอก
ไม่ไม่ยังว่า
โอเคเด้อพี่น้องมาหอดนี้ซิวกับสิได้อำลาพาจากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
วันเช้า
เวลาเดินเราวันอาทิตย์แล้ว
เวลา
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจส่องสาวจิ๋วบ้านนาในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายแน่พ่อใหญ่อิ่มแล้วบ่
บายบายบาย
บายบ๊ายบา
บาย
<laughs>
ย
บายบาย
มันใหม่
บ๊ายบาย
มันใหม่
นั่งนั่ง
มันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ไม่เบิ่งโทรศัพท์แล้วมันใหม่
บายแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs>